สวัสดีค่ะ วันนี้ก็กลับมาพบกับ Bestie Story อีกแล้วนะ ก็เบสต้องขอโทษก่อนเลยที่ไม่ได้อัดคลิปนานมากๆ เพราะว่าไม่มีเวลาด้วยทำ final ด้วยสอบต่างๆนานา แต่ทั้งหมดทั้งมวลนั้นคือเราขี้เกียจก่อนเลยอันดับแรก ก็เลยขอโทษจริงๆ แต่ตอนนี้ก็คือมีเวลาแล้ว ในตามหัวข้อเรื่องวันนี้เลยก็คือจะพาทุกคนไปดูเกี่ยวกับการแพ็คกระเป๋า ว่าเราเดินทางไปต่างประเทศเบสเตรียมอะไรยังไงบ้าง แล้วก็ใช้ของอะไรยังไงยังไง อะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวพาไปดูละกัน ก็เดี๋ยวไปดูกันเลยค่ะ ค่ะ แล้วนี่นะคะก็คือกระเป๋าเดินทางของเบสนั่นเอง เดี๋ยวไปดูกันเลยว่ามันมีอะไรบ้าง ค่อนข้างที่จะรกนิดนึงทั้งบ้านและกระเป๋า อ่า นะคะ อันแรกเลยที่เตรียมเริ่มจากด้านบนก่อนแล้วกันก็คือ แบบว่ากระจกนะคะ palette เครื่องสำอาง ตัวบำรุงหน้าที่คลุมผม เอ่อแล้วก็อุปกรณ์เกี่ยวกับบำเอ่อกินเพื่อให้ผิวดีอะไรอย่างเงี้ยต่างๆนานา เพราะว่าก็ไปเจอมรสุมกับการไปบูมพี่มาแล้วก็ไปพังงามาด้วย ก็เลยแบบว่าผิวเสียกันไปเลย แล้วก็มีอะแดปเตอร์สองตัว แล้วก็ครีมกันแดด เพราะตอนนี้ที่เกาหลีใต้นะคะ ก็คือเป็นช่วงหน้าร้อน ก็จะมีแดดนั่นเอง ค่ะ แล้วเบสก็เอาหมวกไปสองใบนะคะ เป็นสีขาวกับสีชมพู แล้วก็มีที่ม้วนผม มีเอ่อไดร์เป่าผมนะคะ แล้วก็กระเป๋าเครื่องสำอาง แล้วก็อันนี้คือเบสไปเรียนเดือนหนึ่งก็เลยต้องพกอันนี้ไปด้วยกระเป๋าดินสอไปด้วย อือฮึแล้วก็มีอันนี้คือเป็นแบบว่าเซต accessory นะคะ ก็คือจะมีน้ำหอม body spray มีแว่น เอ่มมีนาฬิกาที่มัดผม ตุ้มหูแบบ accessory ต่างๆนานานะคะสร้อยกำไลมีหมดเลย อยู่ในถุงนี้ก็คือเราจะเอาเป็นถุงซิปล็อกไปเพื่อที่จะหาของได้ง่าย ๆ แล้วก็อันนี้คือเป็นอาทีละอย่างแล้วกัน อันนี้ยาสระผมเนาะก็ไปแลกมาฟรีก็เลยไป แล้วก็มีถุงเครื่องสำอางถุงเล็กตรงนี้นะคะ ส่วนอันเนี้ยเดี๋ยวมาเปิดกันดีกว่า อันนี้นะคะก็จะเป็นเอ่อของทั่วไปที่เรารู้สึกว่ามันควรที่จะอยู่ด้วยกันนิดนึง เพื่อจะให้แบบว่าเป็นระเบียบก็จะมีทั้งยาสามัญประจำบ้านยาเฉพาะที่ใช้นะคะ แล้วก็เอ่อครีมกันแดดหรือว่าตัวบำรุงผิวหน้าต่างๆ ก็จะอยู่ในกระเป๋าใบนี้ ส่วนหนึ่งเพราะว่าก็จะไปซื้อเอาที่นู่นใหม่เหมือนกัน แล้วก็อันนี้คือจะเป็นถุงของเอ่อชุดชั้นในแล้วก็กางเกงในนะคะ ตัวนี้ก็คือช่างมันเถอะแล้วก็จะเป็นเสื้อผ้าข้างล่างจะเป็นแบบว่าคือเบสจะใช้วิธีในการม้วนนะคะ เสื้อผ้าต่างๆนานา ก็จะอยู่ภายในตรงนี้เพื่อให้แบบเป็นระเบียบแล้วก็ม้วนได้ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นรองเท้านะคะ เอาไปผ้าใบคู่นึงแล้วก็แตะคู่นึงแต่ว่าก็จะมีผ้าใบที่วันใส่ไปด้วย ก็จะรวมหมดเป็นรองเท้าสามคู่แล้วก็ของอาจจะเยอะนิดนึงเนาะเป็นผู้หญิงก็ของเยอะเป็นธรรมดา ประมาณนี้ค่ะ แล้วก็จะเป็นแบบตัวกระเป๋าที่เอาขึ้นไปด้วยกับตัวเครื่องก็จะมีแบบว่า เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่า นะคะ เป็นโน้ตบุ๊กแล้วก็ แปรงสีฟันกระเป๋าอีกใบหนึ่งที่ว่าเผื่อเอาไปใช้งานที่นู่นแล้วก็ ตัวผ้าขนหนูแบบผ้าเช็ดหน้าเล็กๆนะคะแล้วก็ผ้าห่มตัวสายต่างๆนานาพวกสายชาร์จแบตนู่นนี่นั่นสาย power bank ก็จะเอาไว้ในกระเป๋าใบนี้เหมือนกันนะคะเพราะว่าไม่ไม่อยากเสี่ยงที่จะ เอาบอกว่าของเหลวขึ้นอะไรเงี้ยเพราะว่าเคยตรวจเจอสเปรย์ก็ต้องทิ้งทั้งหมดเลยอะไรเงี้ยเสียดายของนี่นะคะก็เป็นส่วนหนึ่งในการจัดของของเบสไม่รู้ว่าเรียบร้อยหรือยังไงหรือเปล่าเดี๋ยวก็ เราดูกันนะคะบ๊ายบาย โอเคก็ก็พาไปดูของอะไรอย่างนี้แล้วเนาะเพราะว่าเดินทางคืนนี้แล้วเดี๋ยวที่เกาหลีเนี่ยจะพาไปทัวร์ในสถานที่ต่างๆที่เบสไปนะคะเบสก็จะไปกับเพื่อนแล้วก็แม่ด้วยก็เดี๋ยวจะทำทำเป็นคลิปมาลงเอาไว้เผื่อใครอยากท่องเที่ยวตามหรือว่าทริปนี้เป็นทริปกินล้วนๆอะไรอย่างเงี้ยก็เดี๋ยวพาไปดูกันอะไรอย่างงี้ในเครื่องสำอางก็เดี๋ยวจะมีรีวิว เพราะว่าเราอยู่ที่นู่นเดือนนึงนะก็ หวังว่าจะได้ทำคลิปเยอะๆเพราะว่าเผื่อจะมีเวลาบ้างแล้วอะไรอย่างนี้ก็ตอนนี้ที่เกาหลีนะคะก็จะเป็นหน้าร้อนก็ถ้าใครกำลังจะมี plan ที่จะไปอย่างเงี้ยให้เตรียมเสื้อผ้าที่เป็นแบบว่าใส่สบายๆอย่างเบสใส่ก็จะแบบแขนสั้นแขนกุดอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ขาสั้นอะไรอย่างงี้หรือว่าไปซื้อเสื้อผ้าที่นู่นก็ได้เพราะว่าที่อีแดคือตรงแถวๆอีฮวาหรือว่าหลายๆสถานที่ฮงแดอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จะมีเขาเรียกว่าอะไรอะ shop เกี่ยวกับเอ่อเสื้อผ้าอะไรอย่างเงี้ยเยอะมากแล้วก็ถูกด้วยตก ห้าพัน วอนก็ร้อยห้าสิบหรือว่าหมื่นหมื่นถึงหมื่นห้าสองหมื่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ไม่เยอะมากอยู่แล้วก็เดี๋ยว เราจะพาไปดูสถานที่ต่างๆแบบนั้นกันหรือว่าถ้าใครมี request อะไรที่อยากให้ไปทำที่เกาหลีเนี่ยก็คือเม้นมาได้เลยแล้วเดี๋ยวถ้าเบสทำได้เดี๋ยวเบสจะไปทำให้นะก็หวังว่าจะชอบคลิปนี้กันมันก็ไม่ได้เป็นคลิปที่อะไรหรอกก็คิดว่าหลายๆคนคงจะรู้อยู่แล้วแต่ก็คือไม่ได้ทำนานแล้วอะไรเงี้ยอยากทำแล้ววันนี้ว่างด้วยเพราะว่าบินดึกก็เลยโอเคนั่งตัดคลิปเล่นๆก็ได้เนาะแล้วก็ไว้เจอกันค่ะบ๊ายบาย